ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชล วันนี้ก็ คงต้องบอกว่าสวนเดิมครับ ต้องมาซ้ำเพราะว่าเจ้าของสวนก็โทรมาบอกว่ามีของแปลกบาน แล้วเป็นของดีหายากซะด้วย เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ มิสเตอร์ชลก็เลยต้องออกเดินทางไปสวนตุ๋ยออคิดอีกเช่นเคยนะครับอันนี้ก็ผ่านทางด่วนมอเตอร์เวย์กรุงเทพซึ่งไปเมืองกาญจน์กำลังจะสร้างอยู่ ไอที่ว่าของแปลกแปลกอย่างไรไปดูกันเลยครับเดินทางมาถึงปั๊บก็มาดูกันเลย นี่ครับ กำลังเบ่งบานจริงๆอย่างที่พี่เขาว่าสวยงามครับ มันคือ ของหายากครับ ครั่งสั้นสีชมพูนะฮะ ครั่งสั้น พิงค์ <laughs> ประมาณนั้นนะครับซึ่งโดยปกติธรรมชาติของครั่งสั้นเนี่ย เขาจะสีม่วงนะถ้าส่วนใหญ่ของ ทั่วๆไปเนี่ยแต่ต้นนี้เขาเป็นครั่งสั้นชมพูซึ่งพี่เขาก็สะสมไว้นานแล้ว ก็เป็นไม้ที่ภาคภูมิใจแต่นอกจากเจ้าตัวนี้แล้วนะครับยังมี ของที่หายากกว่านี้อีกเป็นไม้มาจากฮาวายเป็นเอื้องครั่งเหมือนกันแต่ผมอุบไว้ก่อนเดี๋ยวดูช่วงท้ายๆ แล้วก็เป็นธรรมดาของมิสเตอร์ชลครับ ทำคลิปมาดูของสวยของงามอย่างเดียวไม่พอต้องมีสาระให้สักนิดหน่อยนะครับไอ้เจ้าเอื้องครั่งสั้นเนี่ยเขาอยู่ในกลุ่มแพริซีไอครับเอื้องครั่งหรือสายน้ำครั่ง มีลำลูกกล้วยอ้วนและโค้ง ยาวประมาณ 15-30 เซนติเมตรครับลำแก่จะทิ้งใบหมด กาบที่หุ้มลำลูกกล้วยเมื่อแห้งแล้วก็จะเป็นสีขาว ใบเรียวแหลมยาวประมาณ 7-12 เซนติเมตร ดอกออกเป็นช่อช่อละ 1-3 ดอกครับ ออกจากข้อของลำที่ทิ้งใบแล้วเท่านั้น กลีบดอกสีม่วงแดง สีค่อนข้างเข้มครับปากม้วนเป็นหลอดปากแหลม ด้านในมีขนละเอียด พื้นปากสีเดียวกับกลีบครับมีบริเวณสีม่วงดำในคอสองข้างของปาก ปลายปากสีขาวเลื่อๆเต้าเกสรสีขาวฝาครอบเกสรตัวผู้สีม่วง มีถิ่นกำเนิดทางภาคเหนือของประเทศไทยครับ ในฤดูการออกดอกของเขาเนี่ยก็จะประมาณเดือนมีนาคมและเดือนเมษายนนะครับเป็นข้อมูลที่มิสเตอร์ชลนำเสนอเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบอันนี้ก็เป็นครั่งสั้นเหมือนกันครับแต่ว่าดอกใหญ่มาก ของสวนตุ๋ยนี่ก็บอกแล้วว่าไม่ธรรมดาครับของของเขาเนี่ย เป็นของที่เก็บ สะสมมาแล้วก็ภูมิใจในนำเสนอแต่ที่สำคัญครับคือต้นนี้เลยครับ เป็นไม้ที่พี่เขา หวงมากที่ผมให้ทำไฮไลท์เอาไว้เนี่ย ไม้ต้นนี้ครับประวัติของเขาเนี่ยเป็นไม้ที่อดีตนายกสมาคมกล้วยไม้แห่งประเทศไทยนะ นำเข้ามาจากประเทศฮาวาย แล้วก็บังเอิญว่าพี่ตุ๋ยเนี่ยครับเขาก็สนิทชิดเชื้อกันกับนายกสมาคมท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ไม้ตัวนี้มาเลี้ยงไว้ในครอบครอง มันคือ ครั่งสั้นบลูนะครับ สวยมากครับเจ้าตัวนี้ สีเขาออกบลูนะฮะแล้วก็กลีบปากก็เป็นสีออกม่วงๆมันช่างงดงามจริงๆ นี่เขาออกแบบเต็มสูบเลยนะครับ ช่อเนี้ยออกทั้งลำครับ สวยงามครับ เจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยราคาแพงมาก เดี๋ยวนี้ก็ยังแพงอยู่นะในความรู้สึกของผมเนี่ย แต่ว่า เห็นแล้วมันก็เกิดกิเลสครับ ถ้าสำหรับคนที่เล่นกล้วยไม้นะก็อยากจะได้อยากจะเลี้ยง เห็นอะไรแปลกๆ ดูสิครับ ความสวยงาม สุดยอดครับตัวนี้นี่ ถ้าบอกบลูเนี่ยผมเกือบจะเป็นเผือกเลยนะครับ สวยมากฮะสีโคตรนวล ละเอียดเลยนะฮะพี่เขาก็ พยายามขยายพันธุ์ไว้เยอะนะฮะ แล้วก็เป็นที่ภาคภูมิใจ พอออกดอกปั๊บรีบโทรผมมาเลยนะฮะ มาดูเลยมาดูเลยเนี่ยกำลังบานเลยโอ้โหดูสิครับสวยไหมครับ งดงามจริงๆนะครับนี่ถ่ายให้ดูใกล้ๆแบบซูมเลยซูมเลยนะครับ เป็นอะไรที่ หาดูได้ยากครับ เป็นอะไรที่คุ้มครับบอกแล้วสวนตุ๋ยเนี่ยเขาแอบเอาของดีไว้เยอะนะครับ ก็ ใครที่อยากจะยนโฉมเจ้าตัวนี้นะของดีหายากตัวนี้นะครับ ก็มาได้ครับที่สวนตุ๋ยออคิด ตำบลสามกระบือเผือกนะฮะ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะฮะ โอ้โหมันเป็นอะไรที่ ออก สะพรั่งทั้งสวนเลยครับ ก็ ถือว่าเป็นของนอกครับ สะสมไว้แล้วพี่เขาก็เลี้ยงสมบูรณ์นะครับลำนี้ ลำเป็นลำนะครับ สวยงาม ก็ ครั่งสั้นบลูครับ เป็นอะไรที่ สุดยอดครับสุดยอดไม้ นี่ก็แทง ดอกทุกข้อนะออกทุกช่อ สวยงามครับ ก็ นอกจากไม้พวกนี้แล้วครับสวนตุ๋ยออคิดเขาก็ ยังมี ของที่ เก็บสะสมไว้ เป็นไม้แปลกๆมีราคาอีกเยอะฮะแต่ว่า เวลาจะมาทำ คลิปหรือ ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมดูเนี่ย มันจะดู น่าสนใจนะครับมันก็ต้องช่วงที่ออกดอก ก็เอาเป็นว่าถ้า มีอะไรที่ สวยงามหายาก และเป็นของแปลก ถ้าเจ้าของสวนเขาอนุญาตเนี่ยจะให้นำเสนอให้สู่สายตา บุคคลภายนอกครับ ผมก็ยินดีเป็นสื่อกลางให้นะครับ ก็ ถือว่า แบ่งปันกันตามสไตล์มิสเตอร์ชลครับ ก็ช่วงนี้ก็ชมกันไปนะของสวยของงาม หาดูได้ยากครับโอ้โหดูที่เขาออก แม่ ผมเองก็ อยากจะได้เอามาเลี้ยงไว้เชยชมสักต้นเหมือนกัน <laughs> เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เห็นของแปลกเห็นของหายากเนี่ยใครๆก็อยากจะเอาไปสะสมไว้นะครับครับสำหรับวันนี้ก็เชยชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้าก็จะนำเรื่องราวดีๆมาฝากอีกเช่นเคยครับสวัสดีครับ